นกนะ เกือเอาไว้บนแป้นพุ่นบ่ อ้าวเอาย้ายมานี่ขึ้นไปหานกอยู่เฮือนเฮาหมด สบายดี เอฟ ซี หมดทุกคนทุกคนเนาะ สิพาทุกคนไปเบิ่งตุ่มเฮาต่อเนาะ ได้ยินเสียงนกมาตัวหนึ่ง ตุ่มเฮาต่ออยู่แจหั่นทุกคน วังเฮาได้มื้อนั้นแหละ เพื่อเสียงนกป่ามาอยู่แถวนี้ คนมันบินไปบินมาอยู่แถวนั้นนกเขาเกาะอยู่ทางนี้ นกป่าอยู่นั่น ตอนนี้เห็นตัวเดียวนกป่านะ ถ้าลุ้นเบิ่งนำกันมันบินเข้าบินออกอยู่ นกเขาอ้อย นกต่อเขาอ้อยเขาให้ให้มันเข้าไปหาอยู่เนาะ เอาไปเกาะลัดไว้แต่เสาพุ่นแหละนะ ตุ่มต่อเขา มันบินเข้ามานี่เมื่อกี้มันอยู่ลุ่มพุ่นทุกคนมันบินขึ้นมานี่แหละ ขึ้นมาเซิงวงเนี่ยปลาเราต่ำๆอยู่นี่แหละ นกมันเข้าไปไกลนกเขามันก็มิดได้ มันคอยฮ้องอ้อยเอาเนาะ นกมันบินไปจับกอเขาเกาะตุ้มแล้วทุกคน แล้วลุ้นเบิ่งเนาะมันกาลงบ่ มันสิกาโตนบ่ มันเข้าไปจับเลย บ่มีมากใส่เนาะแค่มีมากใส่ได้แหละป่านนี้ นกช่วงนี้มันมาตัวเดียวเลย แค่มีมากเลยก็ลงไว้ มันนกมันแตกฝูงมานะ นกยังอ้อยลงอยู่ ก่อน บ่ฮู้ว่ามันตื่นหยังเนาะ เมื่อกี้มีนกตัวหนึ่งบินมานกอันอื่นดอกแต่ว่าพี่มันบินลงมาอยู่ลุ่มพี่ละ บินสัตว์แต่พุ่นมาพี่ มันบินลงมาพี่ลุ่มพี่ แถวลุ่มพุ่น สั่นออกมาจากวังตุ้มต่อครับผม ฟุไปงอยอยู่ลุ่ม ลงไปงอยอยู่ลุ่มพุ่นเลย จะมันตื่นยังเนาะ เอาสิย้ายย้ายมาไว้อยู่พุ่มนี้แล้วหนึ่งทุกคนตอนนี้มันยังอยู่ลุ่มพุ่นเนาะ จะย้ายตุ้มก่อน ห้องอยู่ลุ่มพุ่น นกนะ เดี๋ยวเอาไว้บนแป้นพุ่นบ่ อยู่ลุ่มอยู่ลุ่มทุกคน ลุ่ม บินไปอยู่แถวกอไม้ง่ายๆแถวพุ่นเลย โอ้จะมันตื่นอย่างเมื่อกี้นี่ บินหนีพุ่นเลยเนาะทุกคนเข้ามาจับสามสี่เถื่อพุ่นนะ มันบ่โตน อย่ามันแป่นพุ่นบ่เนาะ เมื่อกี้จังแม่นตัวอย่างทุกคน เสียงบักแห้งๆเอาบุออกมาอยู่ป่าตัวนั้นจราดออกมาพี่ ย้ายบนเกาะก่อนทุกคน อยู่นี่มันมาจับมันบุกาลง จับแถวงาแถวเทิงนั่นเนาะ นกมันบินขึ้นเทิงไปเลยเนาะทุกคนพูบินขึ้นไปเทิงพุ่นนะ นี่ เสียมาหาเกาะแถวนี้เนาะทุกคน ลองเบิ่ง เกาะแถวต้นไม้นี่แหละ ยินแถวทางห้วยน้ำพูทุกคน แถว ป่าเขียวๆอยู่พู ลุ้นเบิ่งมันสิมาตัวเมื่อกี้ก็หนีขึ้นเทิงพู้นแหละ นี่ คนเข้ามาจอบอยู่แคม แคมนกเลย เบิ่งมันมีสิมีตัวมาบ่ ทางเทิงมีตัวหนึ่งทุกคน ทางหลังเขามาตัวหนึ่ง มันห้องอยู่เทิง มาตัวหนึ่งทุกคนตัวหนึ่ง เอาเอาย้ายมานี่ขึ้นไปหานกอยู่เฮือนเขาหมด มันขึ้นไปหานกอยู่เทิงเฮือนทุกคนโอ้ยแล้ว ยังยินเสียงอยู่ผักห้วยน้ำทางพุ่นนะ เมื่อกี้มาทางหลังนี่นะ บินกลับคืนขึ้นเฮือนพุ่น ทางหลังครับพี่นก อยู่ทางพี่เนาะ ห้องแถวเทิงทางหลังพี่ นี่ จอบอยู่ในป่าได้ตอนนี้ ตัวอยู่ทางหลังจักไปทางใดแล้วทุกคน หรือว่ายังอยู่ทางหลังคือมันบ่เห็นบินมาเนาะ พี่มีแต่ทางห้วยน้ำพี่ยังห้องอยู่ทางหลังนี่ก็ยินห้องแต่บ่มา มีตัวรายการลงมาทุกคน มันอยู่วังเฮาเกาะวังเก่าพูนนะ โอ้แต่เฮาก็บ่ย้ายลงมานี่นะ ยังห้องอยู่ทางหลังอยู่เทิงพูน เราเกาะวังเก่ามันมีสิทธิ์ใดเลย อันนี้เฮาย้ายมันนี่มันบกขึ้นมันบุกาลง มันบุกามาหานก ยินเสียงห้องที่อยู่เทิงพูนนะ ช่างหนีไปทางใดเมื่อทุกคนเมื่อกี้ขึ้นมาแถวหลังต้นไม้อยู่เทิงพุ่น ยินเสียงห้องบุกาลงมานี่ แถวเกาะบนเก่าเทิงพุ่นก็ดีเลยเนาะ เฮาก็เดียวมันมาแต่ตัวเดียวมื้อนี้ มื้อนี้มาบ่ไกลหลายนะ บ่ยินเสียงเลยเนาะบัดนี้ออกหนีหมดแล้วบ่ ปลานกไว้นี่ก่อนเนาะทุกคน สวยจะหน่อยจึงลงมา ยามเบิ่ง พื้นเมื่อกินน้ำกินในก็หอนแห้งตอนนี้ อ๋องึดมันมาบักหลายนะ บ่ลงมาหานกนี่เฉย แล้วงึดนำ ยินเสียงห้องเขานั่ง นั่งจอบอยู่พุ่มนะ เดี๋ยวมันสิลงมาเนาะ แต่เกาะวังเก้าอยู่เทิงนี่ก็ดีแล้ว บ่คิดว่ามันสิมาหลายมึง คิดแต่ว่ามันมาตัวเดียวนะ โอ้ตามพูดเนาะอย่างเขาเกาะอยู่ มันมาจับต้นไม้แถวนี้ มันมามันจับต้นไม้แถวนี้ทุกคน เดี๋ยววังเก้าเขาเกาะ เกาะอยู่ตัวนี้ร้อนๆตัวนี้ มันมาจับแถวนี้ มันบุลงไปหานกเขาอยู่ลุ่มพุ่นซ้ำนะ ฮะ เนี่ย วังนกเขาเกาะพัดตั้มพูดเนาะ เดี๋ยวจึงมาเบิ่งน้ำกันเนาะ ตอนนี้ก็ สิพยายามเบิ่งตุ้มต่อเนาะทุกคน มีนกมาอยู่บ่ อยู่เฮือนก็ห้องดีเลยนก ยินเสียงนกเข้าห้องอยู่เนาะ โอ้โหสิมีตัวมาบ่ วะไปโดนเติบนะทุกคนชั่วโมงหนึ่ง ขึ้นไปเฮือน แดดก็ฮ้อน ทั้งฮ้อนทั้งพัดลมเนาะ คือมีนกอยู่นะมัน ฟังก่อนทุกคน คือมีเสียงนกป่าเมื่อกี้ ห้องป่นเดี๋ยว อยู่พุ่น ลุมพุ่นเนาะตุ่มต่อ เหนียวกกไม้นั้นลงมาเกาะนะ อ้อ หมูมาทุกคน เงียบ เงียบสมัย มีแต่นกต่อห้อง บ่กล้ามานะนกแถวนี้เนาะ หมดแต่ว่ามาจับแถว ไกลๆแล้วยังบ่ลงมาหา เงียบเนี่ย ดูหนู โอ้มีนกมาซ้ำทุกคน มีเสียงนกอย่างพังเบิ่งก่อน ยินแว่วๆปิดเปรี้ยวปิดเปรี้ยวอยู่จากอยู่ไส ไปทุกคน เอานกลงมาขึ้นเมื่อแดดฮ้อนโพดมัน พุ่นแหละมื้ออื่นเช้าพุ่นแหละจึงมาเกาะลาดมันอีก เออเออโอ้ ตอนนี้เอาขึ้นมาหอดเฮือนเนาะทุกคนมาแขวนอยู่หน้าฮานนี่ ห้องเอาเทเอาว่าแหละ จักแม่นนกป่ามาบ่ยินเสียงฮ้องอยู่ไกลๆเนาะ